คุณผู้ชมคะหลายปีที่ผ่านมานะคะ ชาวประมงพื้นบ้านที่บริเวณลำน้ำโขงบริเวณสามเหลี่ยมทองคำที่อำเภอเชียงแสนที่เชียงรายนะคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าเขาจับปลาได้ยากขึ้นค่ะ เพราะว่าเขาเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทั้งอากาศนะคะรวมถึงการสร้างเขื่อนด้วยนะคะหลายแห่งนะคุณผู้ชมจนน้ำเนี่ยมันแห้งนะคะแล้วก็เกิดกระแสน้ำผันผวนด้วยนะคะตอนนี้ชาวบ้านที่นั่นเนี่ยต้องหันมาช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ขยายพันธุ์ปลาจนปีนี้ปลามันเพิ่มจำนวนมากขึ้นด้วยนะคะตอนนี้กลายเป็นแนวทางที่ทำประมงพื้นบ้านได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะติดตามจากรายงานของคุณรวีวรรณสมรภูมิค่ะ
บริเวณสามเหลี่ยมทองคำในอำเภอเชียงแสนที่เชียงรายจุดที่ลำน้ำสาขาไหลมาบรรจบกับลำน้ำโขงกลายเป็นพรมแดนไทยลาวและเมียนมาที่เต็มไปด้วยทัศนียภาพที่สวยงามจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อและเป็นเมืองท่าค้าขายขนส่งสินค้าทางเรือที่สำคัญบริเวณนี้เคยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาพื้นถิ่นที่อุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำโขงมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบชนิดที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวประมงพื้นบ้านริมฝั่งโขงมายาวนานแต่หลายปีมานี้ลำน้ำโขงเปลี่ยนแปลงไปมากจนจับปลาแทบไม่ได้
ไม่เยอะตัวเล็ก <laughs> เมื่อวานนี้ไปเห็นไหมตัวเล็ก ตัวใหญ่ก็ปีหนึ่งก็จะได้สักตัวสองตัว
ศูนย์วิจัยประมงจึงเข้าไปช่วยให้ความรู้ด้านการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ปลาแม่น้ำโขงเพื่อให้ทำประมงพื้นบ้านในลำน้ำโขงได้อย่างยั่งยืนโดยให้ชาวประมงนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่จับได้ให้เจ้าหน้าที่ประมงขยายพันธุ์ปลาและปล่อยกลับคืนสู่ลำน้ำ
เมื่อคุณได้ปลามีไข่ คุณควรที่จะเพาะพันธุ์ก่อน แล้วก็เอาไข่หรือเอาตัวในไปอนุบาลแล้วก็หรือปล่อยลงไปเลย มันก็จะได้ลูกเพิ่มขึ้น แหล่ง ฟักตัวอ่อน เราก็ไปป้องกันตรงนั้นอีกว่าทำป้ายทำอีกว่าอย่ามารบกวนตรงนี้นะ เพื่อให้มันมีการขยายพันธุ์เองโดยธรรมชาติ
ลุงสิงห์คำทำประมงพื้นบ้านในน้ำโขงมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี ผ่านมาหลายสิบปีจับปลาขายเพียงอย่างเดียว ไม่เคยคิดถึงการอนุรักษ์ จนวันที่น้ำโขงเปลี่ยนไปทั้งการสร้างเขื่อนมากมาย สภาพอากาศที่แปรปรวน ระดับน้ำผันผวนแทบไม่มีปลาให้จับ จึงเริ่มมองเห็นปัญหาและทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ในการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ปลา จนวันนี้ปลาเริ่มเพิ่มมากขึ้น ทำให้ลุงสิงห์คำและชาวประมงที่นี่มีรอยยิ้มมากขึ้น
ลุงคะนี่ปลาอะไรเอ่ย
ปลาปลาจุกครับ
ปลาจกค่ะ
ปลาจุกทางเหนือทางบ้านเรานี่เขาเรียกปลาจอก เพื่อไม่ให้มันตายไง
ค่ะ
ต้องผูกไว้ก่อนรอรอคนมาซื้อเท่านี้มาตลอดเลย
ยังไงก็ขายได้
ยังไงก็ขายได้
อืม
บางทีถ้าแปลกหน้ามาหน่อยเราก็ขึ้นอีกสิบบาทโลนึงอืม
<laughs> อย่างวันนี้ขายหนูเท่าไหร่คะเนี่ย
นี่เหรอ
อ่า
สองร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อถ้าไม่แปลกหน้า
สองร้อยห้าสิบ
โอเคยี่สิบบาทนะชามหนู <laughs>
<laughs>
แพปลาที่นี่จึงเริ่มคึกคักขึ้น มีลูกค้ามารอซื้อปลาสดๆถึงที่ พร้อมกับบอกว่าปลาน้ำโขงคือวัตถุดิบชั้นดีในแถบนี้ ใครได้ชิมเป็นต้องติดใจรสชาติ ความหวานของเนื้อปลาธรรมชาติที่แน่นเต็มคำ ถึงจะแพงแต่ก็ยอมจ่าย
สุดยอดของอาหารที่เกี่ยวกับปลาในแม่น้ำเลยว่างั้นนะครับเลยเลือกมา ซื้อในลำแม่น้ำโขงเป็นหลักเลยครับการที่มาท่าปลาหรือว่ามาในฝั่งแม่โขงเลยเราได้สัมพันธ์กับทางประมงพื้นบ้านเรารู้จักกันได้คุยกันได้เห็น อุปกรณ์หาปลาใช่ไหมฮะได้เห็นแม่น้ำเห็นอะไรต่างๆก็มีความสุขกับการที่ ที่ได้มาซื้อด้วย
ปลาน้ำโขงนำมาทำอาหารได้ทุกส่วนตั้งแต่หัวปลาและกระดูกทำต้มยำ เนื้อปลาทำลวกจิ้ม และลาบปลาโรยด้วยเกล็ดปลาทอด หรืออีกหลากหลายเมนูที่ขึ้นชื่อของชาวเชียงแสน ที่ได้ช่วยกันอนุรักษ์ปลาในน้ำโขงให้หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนที่นี่ได้อย่างยั่งยืนมากขึ้น รวิวรรณ สมรภูมิ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน.